สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาตัดหน่อไม้นะครับผมเป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะครับผมที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ แปลงนี้ก็ประมาณสักไร่หนึ่งนะครับผมมีประมาณสัก60กอ70กอนะครับผมหน่อไม้นี่กำลังออก หน่อกำลังดีเลยนะครับผมแบบนี้เนี่ยหน่อกำลังดีเลย บางหน่อก็ ยาวเกินแล้วนะครับผมเขาเรียกว่าหน่อไม้บินนะครับผมคือหน่อไม้บินเนี่ยคือมันเลยขนาดที่เราจะตัดนะครับผมเรามาตัดช้าอย่างนี้นะครับผมเนี่ยหน่อไม้มันบินแล้วมันยาวเกินนะครับผมมันยาวเกิน นี่นะครับแต่ถามว่าเราไปทานได้ไหมตัดไปทานได้นะครับผมแต่ว่าด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ตัดนะครับผมด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ตัดเห็นไหมตรงข้อเนี่ยมันจะแข็งแล้วเราก็จะตัดด้านบนเนี่ยขึ้นมานะครับผมยาวสักประมาณฟุตหนึ่งนี่ครับมีหลายลำเลยหลายหน่อเลยนะที่มันยาวเกิน นี่นะครับผมอย่างเงี้ยยาวเกินแล้วเนี่ยครับแต่เราเอาไปทานได้นะครับผมทานได้ข้างบนเนี่ยอ่อนอ่อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลย วิธีการตัดเนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมใช้แค่มีดนะครับผมมีดปอกผลไม้ด้ามสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับผม คมๆหน่อยนะครับผม นี่ครับแทงไปที่โคนเลยนะครับผม แล้วก็ปาดให้รอบๆนะครับผม นี่แค่นี้นะครับผม ได้แล้วนะครับผม หน่อนี้นะครับผม น้ำหนักประมาณสักโล2โล3นะครับผมไผ่กิมซุงเนี่ยมันเป็นไผ่ขนาดใหญ่นะครับผมน้ำหนักดีมากนะครับผมข้างล่างเนี่ยตรงโคนเนี่ยยังอ่อนอยู่นะครับผมอ่อนแล้วก็เป็นไผ่หวานนะครับผมรสชาติไม่ขม ถ้าเป็นหน่อที่มันบินแล้วเนี่ยนะครับผมข้างล่างเนี่ยนะครับผมตั้งแต่โคนไล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมันจะแข็งนะครับผมเราจะไม่ตัดตั้งแต่โคนนะครับผมเราจะตัดจากข้างบนลงมาเนี่ยประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับผมประมาณ30เซน40เซนนะครับผมอย่างนี้ผมจะตัดตรงข้อนี้นะครับผม นี่นะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะอ่อนอยู่นะครับผมข้างบนมันจะอ่อนอยู่แล้วหน่อไม้ที่บินเนี่ย มันเริ่มมีรูแล้วนะครับผมมีรูของไผ่นะครับผมเพราะนั้นน้ำหนักมันจะกวงน้ำหนักมันกวงแล้วมันจะเบากว่าเหมือนไม่เหมือนกับหน่อแบบนี้นะครับผมหน่อที่ยังไม่บินเนี่ย หน่อที่ยังไม่บินเนี่ยมันจะตันนะครับผมมันจะตันแต่ หน่อที่มันบินแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะมีรูอยู่เพราะนั้นมันจะกวงน้ำหนักมันจะไม่เยอะนะครับผม ถามว่าทานได้ไหมอย่างนี้ก็ทานได้แต่น้ำหนักจะน้อยหน่อยนะครับผมน้ำหนักจะน้อยหน่อย เดี๋ยวเรามาตัดที่หน่อนี้อีกหน่อหนึ่ง นี่นะครับหน่อนี้ นี่นะหน่อนี้ก็ยาวเกินแล้วนะครับผมยาวเกินเราก็ตัดประมาณข้อมันนี่นะครับผมข้อตรงแข็งข้างล่างเนี่ยเราไม่เอา ส่วนหน่อนี้นะครับผมมันสั้นหน่อยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเก็บเอาไว้ 2-3 วันเดี๋ยวผมไม่ได้มาตัดเดี๋ยวมันยาวเกินนะครับผมก็เลยตัดเลยนะครับ ปกติหน่อขนาดนี้นะครับผมยังไม่ตัดนะครับผมน้ำหนักมันจะน้อยแต่เนื่องจากว่าผมกลัวมัน ผมไม่ได้มาอีก 3-4 วันเพราะอีก2 วันเนี่ยมันก็จะยาวเท่าแบบนี้เลยนะครับผมมันจะยาวเท่าแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเราไม่ ทิ้งเอาไว้ได้อีก 2-3 วันเนี่ยหน่อไม้มันจะโตเร็วนะผมมันจะยาวเท่านี้เลยแต่ผมกลัวไม่ได้มาผมก็เลยตัดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวมันบินแล้วมันยาวเกินนะครับก็เลยตัดซะเลย มาเจอหน่อที่มันยาวเกินกันนะครับผมเนี่ย นี่สูงกว่าตัวผมอีกนะครับผมความยาวลำมันขึ้นไปถึง2 เมตรแล้วนะครับผมไม่ได้สูงประมาณ 160% นะครับผมแต่นี้สูงกว่าผมนะครับผมประมาณ2 เมตรอย่างนี้เรา หักลงมาเลยนะครับผมหักลงมาเลย แล้วเราก็ เอาส่วนปลายของมันนะครับผมเอาส่วนปลายเนี่ยมันยังทานได้อยู่อ่อนนะครับผมแต่รูมันจะกวงน้ำหนักมันจะน้อย นี่ครับ นี่ฮะ รูมันจะกวงนะครับผมเพราะนั้นน้ำหนักมันจะน้อยไม่เหมือนกับหน่อไม้ที่มันได้ขนาดสูงประมาณ30 เซน40 เซนเนี่ยมันจะน้ำหนักดีแต่อันนี้น้ำหนักกวงแต่ทานได้อ่อนนะครับผมอ่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะเปลือกให้ดู นี่เห็นไหมครับ อ่อนมากนะครับผมอ่อนมากสีสวยด้วยนะครับผม อ่อนมากเลยนะครับผมเพราะนั้นทานได้อย่างเงี้ยน่าทานอร่อยนะครับผมคนก็จะชอบทานส่วนนี้แหละเพราะว่ามันอ่อนมาก อันนี้อีกหน่อหนึ่ง นี่ครับอีกหน่อหนึ่ง อันไหนที่มันแข็งเนี่ยเราตัดทิ้งนะครับผมเอาเฉพาะที่มันอ่อนๆแล้วทานได้นะครับ พอเราตัดได้เต็มกระป๋องสีนะครับผมเอากระป๋องสีเดินเข้าสวนนะครับผม ตัดแล้วก็ใส่กระป๋องสีนะกระป๋องหนึ่งเนี่ยหนักนะครับผมกระป๋องหนึ่งมันเกือบ20หน่อเนี่ยน้ำหนักรวม20ตัวเลยนะครับผมแบกออกมาเพื่อที่จะทยอยออกมาใส่รถข้างนอกนะครับผมข้างนอกข้างๆสวน เพราะว่าต้องใช้วิธีนี้นะครับผมเพราะว่า จากบ้านเนี่ยมาที่ท้ายสวนที่แปลงหน่อไม้เนี่ยมัน ระยะทางประมาณสัก200 เมตรถ้าแบกทีละกระป๋องเนี่ยโอ้โหเสียเวลาตายแล้วก็เหนื่อยมากนะครับผม ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับผมแบกใส่กระป๋องสีแล้วก็เอามาถ่ายใส่รถอีกทีหนึ่ง นี่คือจำนวนที่เราตัดหน่อไม้ได้วันนี้นะครับผมวันเดียวในพื้นที่ขนาด1 ไร่นะครับผม บนรถเนี่ย น่าจะมีประมาณสัก เกือบ200 โลนะครับผม แล้วก็ยังมีที่ ตัดแล้วนะครับผมกำลังแปรรูปอยู่นะครับผมกำลังปอกเปลือกนะครับเพื่อที่จะหั่นดองนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณสัก70โลได้นะครับผม วันนี้นะผมน่าจะได้ประมาณสัก200กว่าโลนอกจากนี้ก็ยังมี ไผ่เลี้ยงหวานอีกนะครับผมไผ่เลี้ยงหวานนี่ยังเก็บไม่หมดทยอยเก็บมานะครับผมมันยาวเยอะแล้วด้วยนะครับผมไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยก็ขนาดนี้นะครับผมก็จะเหมือนกับไผ่กิมซุงนะครับผมความยาวเนี่ยก็ประมาณสัก30เซนนะครับผมหน่ออ้วนๆอย่างนี้นะครับผมก็จะได้น้ำหนัก ขนาดนี้ก็ประมาณสัก 3-4 หน่อหรือ5หน่อ1กิโลนะครับผมในขนาดนี้กำลังพอดีกำลังน่าทานนะครับผม กำลังน่าทานเลยแต่อย่างนี้นะครับผมมันยาวเกินไปแล้วนี่นะครับผม เนี่ยมันยาวเกินไปแล้วนะครับ ไผ่เลี้ยงวันนี้ก็ได้มาประมาณสัก30โลได้นะครับผมไผ่เลี้ยงเนี่ยจะขายดีกว่านะครับผม ความง่ายในการขายเนี่ยจะขายดีกว่าไผ่กิมซุงวิธีการขายของไผ่เลี้ยงเนี่ยก็คือว่าเอาไปต้มนะครับผมเอาไปต้มทั้งเปลือกเนี่ยต้มทั้งเปลือกนะครับผมต้มทั้งเปลือกเลย นะครับผมหั่นหัวหั่นท้ายเนี่ยนะครับผมแล้วก็ใส่กระทะใบบัวใบใหญ่ๆต้มนะครับผมพอต้มแล้วเราก็มาปอกเปลือกพอปอกเปลือกแล้วเนี่ย เราก็เอาไปขายแบบ เหลืองๆเลยนะครับผมเป็นหน่อไม้พร้อมทานได้เลยนะครับผมมันจะมีความหวานนะครับผมไม่มีรสขื่นรสขมเลยนะครับผม ไผ่กิมซุงก็เหมือนกันนะครับผมไผ่กิมซุงเนี่ยมันก็เป็นไผ่หวานนะครับผมความขื่นความขมเนี่ย จะไม่ค่อยมีนะครับผม ต้มในน้ำเดือดๆเนี่ยทานได้เลยแต่ว่า เนื้อของไผ่กิมซุงนะครับผม เนื้อมันเนี่ยมันจะมีความหยาบกว่านะครับผมเนื้อมันเนี่ยมันจะมีความหยาบกว่า เดี๋ยวจะหาหน่อที่มันดูง่ายๆนะครับ เนื้อเนี่ยมันจะมีความหยาบกว่านะครับผมแต่ถ้าเป็นไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย ความละเอียดความนุ่มของเนื้อเนี่ย มันจะดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นหน่อไม้หวานเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยแข็งเขาเรียกว่าอะไรฮะเนื้อของหน่อไม้ไผ่กิมซุงมันจะมีเสี้ยนของหน่อไม้นะครับผมเพราะฉะนั้นความสากความนุ่มนวลเนี่ยมันจะสู้ไผ่เลี้ยงหวานไม่ได้นะครับผมแต่สิ่งที่ไผ่กิมซุงได้เปรียบก็คือว่าขนาดของหน่อไม้นะครับผมขนาดของหน่อไม้คือหน่อนึงเนี่ยนะครับผม หน่อนึงเนี่ยเกิน1กิโลนะครับผม บางหน่อเนี่ยนะครับผมตรงโคนมันอ้วนๆเนี่ยนะครับผมโคนมันอ้วนๆเนี่ยน้ำหนักมันถึงโลครึ่งถึง2โลนะครับผมต่อหน่อนะครับผมเพราะฉะนั้น ไผ่กิมซุงมีข้อดีก็คือว่า มันได้น้ำหนักได้จำนวนที่เยอะแต่ว่ามันขายไม่ค่อยดีนะครับผมขายไม่ดีคนนิยมทานไผ่เลี้ยงหวานมากกว่านะครับผมคนนิยมทานไผ่เลี้ยงหวานมากกว่าเพราะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปตองดูนะครับผมว่าแบบไหนมันจะปลูกง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับเรามากกว่าถ้าใครชอบวิธีการแปรรูปด้วยการดองแบบนี้นะครับผมเนี่ย คือถ้าเราดองแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะขายได้กิโลละ30 บาทนะครับผมเราจะขายได้กิโลละ30 บาท แต่ถ้าขายเป็นหน่อไม้สดช่วงนี้นะครับผมถ้าขายปลีกเนี่ยกิโลละ20 บาท ถ้าขายส่งเนี่ยอาจจะเหลือ10 บาท15 บาทนะครับผมส่วนผมนะครับผมจะขายสดจำนวนหนึ่งแล้วก็เอาไปแปรรูป จำนวนหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าเราตัดได้แถวบ้านนอกเนี่ยตัดได้วันละ200 โล300 โลเนี่ย คือมันขายไม่หมดนะครับผมขายในหมู่บ้านในตลาดใกล้บ้านเนี่ยขายไม่หมดเพราะฉะนั้นหน่อไม้มันแปรรูปได้มันก็เลยเป็นข้อได้เปรียบนะครับผมเพื่อนๆก็ เอาไปดูนะครับผมเพราะว่าหน่อไม้อย่างนี้นะครับผมใช้เวลาประมาณ 3-7 วันนะครับผม 3-7 วันในการตัดต่อรอบรอบหนึ่งได้300 โลนะครับผมตีไปว่าเดือนหนึ่งผมตัดประมาณสัก6 ครั้งนะครับผม6 ครั้งครั้งละ300 โลเนี่ยก็ประมาณตัน8นะครับผมเอาแค่ตัน5นะครับผมตัน5ถ้าคิดราคาถูกที่สุดเนี่ย โลละ10 บาทโลละ10 บาทเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะครับผมเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับ รายได้จากไผ่แต่เราก็ต้องมีตลาดรองรับ มีการแปรรูปนะครับผมการแปรรูปเป็นหน่อไม้เนี่ยมันอาจจะขายหน่อไม้ดองเนี่ยมันขายได้ช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่า เราจะไปขายช่วงหน่อไม้ออกเยอะๆก็ไม่ได้เราต้องไปขายช่วงหน้าแล้งเดือนมีนาเมษาหรือเดือนพฤษภาเนี่ยหน่อไม้ดองมันจะขายดีแล้วก็ได้ราคานะครับผม เพราะฉะนั้น ไผ่สำหรับ การปลูกและได้หน่อจำนวนมากๆเนี่ยต้องไผ่กิมซุงนะครับผมหรือไผ่ตรงลืมแล้งแต่ถ้าจะให้มีความนิยมในการขายง่ายขายเร็วเนี่ยต้องไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมซึ่งรายได้หรือจำนวนเงินเนี่ยที่ได้มันจะพอๆกันนะครับผมพอๆกันสำหรับไผ่เลี้ยงหวานกับไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงอาจจะได้น้ำหนักมากกว่าแต่ขายได้ช้าแล้วก็ขายได้ถูกกว่านะครับผมนี่เพราะว่าไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยพอต้มแล้วนะครับผมขายกิโลละ60หรือ80 บาทนะครับผมต่อกิโลนะครับผมมันขายได้แพงกว่านะครับผมเพราะว่าความนิยมนะครับผมของการกินหน่อไม้ของผู้บริโภคนะครับ ก็เอาไปคิดดูครับผมจะปลูกไผ่เลี้ยงหวานหรือไผ่กิมซุงนะครับผมเพื่อนๆถนัดแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นนะครับผม สำหรับไผ่